ค่ะ คารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะคารวะครูรู้ทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อนางสาวจรรญา ชุมจีดชื่อทางธรรมสร้างถิ่นศีลอายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ เป็น จิตอาสาสงกรานต์อบุญสองค่ะ อ่าเป็นนักศึกษาอริยปัญญาสี่ชั้นปีที่สี่วันนี้ขออนุญาตสอบ จบ อริย <laughs> ปริญญาบัตรหกเดือนด้วย ก็ จะบอกว่าที่ที่ไม่เปิดกล้องอยู่เพราะเพราะว่า กำลังรักษากันอยู่ค่ะ <coughs> ไม่สบายนิดหน่อย แล้วก็ ที่จะมาสอบภาวะธรรมวันนี้เพราะว่าด้วยความที่ตัวเองไม่สบายเนี่ยค่ะ ความอยากกลับบ้านมันก็มันก็มีเข้ามาค่ะ เมื่อก่อนมันมันก็มีแล้วเราก็ล้างมันมันไปแล้วนะคะพอพอพอไม่สบายติดต่อกัน เป็นเดือนนะคะแล้วเป็นเดือนหลายเดือนแล้วมันก็มันก็ไม่ได้ไม่ได้ดีขึ้นมามันก็ทรงๆสุดๆอะค่ะ พอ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 ได้ข่าวว่าน้องจะมาด้วย ตอนตอนวันเกิดของท่านอาจารย์นะคะ มันก็มีความคิดว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะกลับไปกับน้องดีไหม กลับไป เปลี่ยนบรรยากาศกลับไปพักให้เต็มที่ให้ให้แบบ ให้แบบร่างกายมันดีขึ้นมันมันมันดีขึ้นแล้วก็ค่อยกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ด้วยความที่เราจะทำอะไรเราก็ต้องคุยกันนะคะถามคนที่น้องก็มีโอกาสได้คุยกับน้องบ่าวน้องบ่าวบอกว่าเอ้าแล้วจะออกไปจากหมู่มิตรดีทำไมเล่าแล้วพอได้ยินคำนี้มันก็เลยบอกว่าเฮ้ย จริงๆเรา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 ไปยึดภายนอกว่าเอ้ยมันมันต้องมันต้องไป เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่เราจะได้ไปพักเพราะว่า เพราะถ้าเกิดว่าอยู่ที่นี่มันก็จะมีความคิดว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไม่ได้ไม่สบายจริงๆรู้ไม่ขึ้นจริงๆเราก็มีความรู้สึกว่าเราเรามีความรู้สึกว่าเออมันมันก็ต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรากลับบ้าน เราก็จะได้พักเต็มที่ดูแลตัวเองเต็มที่อะไรประมาณนี้ค่ะแต่พอพอได้ฟังน้องก็คือเออ ก็การอยู่ในหมู่มิตรดีอยู่อยู่ตรงนี้มันก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วแล้วรอเหตุปัจจัยมันมันจะจัดสรรว่าเราจะได้ได้กลับหรือไม่กลับก็ ก็วางใจได้ค่ะ แล้วก็ ก็ก็จะขอสอบประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ก็คุ้มนะได้คิดแล้วก็มีชี้ว่าเออมันเป็นมันเป็นส่วนที่เราต้องล้างสุดท้ายก็คือได้อยู่ที่ไหนก็ได้ด้วยใจที่เป็นสุขได้นะคะอยู่ที่บ้านถ้าไปที่บ้านคือไปอยู่กับน้องแทมเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ พวกเราพวกเราทำเรื่องของจิตใจดังนั้นน่ะอยู่ที่ไหนก็ได้นะคะจริงๆน่ะในในมุมของ ของการเรียนรู้ของพวกเราเราจะรู้ว่าพวกเราอยู่ที่ไหนก็ได้แต่ว่าใจของเราน่ะ จะต้องเอ่อแบบ อย่างที่ได้กลับก็ได้ไม่ได้กลับก็ได้นั่นแหละสภาวะที่มันจะเกิดขึ้นนะคะอ่าสรุปว่าจะได้ไปอยู่กับน้องแทมหรืออยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำกับหมู่ใหญ่ ก็ได้ทั้งสองแบบนะคะนี่ก็คือนี่คือสภาวะที่เป็น ส่วนที่เราควรจะได้ จิตแบบนั้นก็จะทำให้ไม่หวังนะเหมือนมีหวังแต่หวังว่าได้ได้อะไรก็ได้นะถ้าเป็นหวังก็แบบอะไรก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อาเชิญดรสุษฎีค่ะ
เจ๋งมีข้อสังเกตอย่างนี้ค่ะ คนที่อยู่ในกลุ่มของ อะไรนะคะ กลุ่มของชุมชนที่ทำความดีร่วมกันเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ คือมาอยู่ในหมู่กลุ่มเนี่ย โจทย์ของคนกลุ่มนี้ก็คือจะเป็นในแง่ของว่า ทำยังไงให้ ให้ให้พักพอดี เพราะทุกอย่างเนี่ยอยากเพียรไปหมดเลยหมู่กลุ่มก็เพียรกระตุ้นให้เพียรเพียรเพียรแล้วก็มีกิจกรรมการงานมากมาย ในขณะที่คนที่อยู่ทางบ้านเนี่ยทำยังไงให้ อะไรนะคะเพียรเพียรเพียรพอดี <laughs> คืออยู่บ้านนี่ก็จะมีกิจกรรมหลากหลายให้ไปทำใช่ไหมคะ มีอย่างอื่นที่นอกจากกุศล อันนั้นก็คือต้องสู้ที่จะขึ้นมาเพียร นะคะ คือมีโอกาสที่จะพักมากกว่า แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะทั้งสองคนก็คือโจทย์เดียวกัน คือทำยังไงให้สมดุล คือสมดุลทั้งกายทั้งใจ แต่โจทย์มันอยู่คนละฝั่งไงคะ บนเนี้ยทุกอย่างโอ้เขาทำงานกัน ตรงนั้นก็กุศล ตรงนี้ก็กุศล แต่เราไหวไหม อันนั้นคือฝั่งนี้ ส่วนอยู่ที่บ้านเหรอ อ้าว เพื่อนก็จะพาไปนู่นไปนี่ ครอบครัวก็มีนู่นมีนี่มีอะไรเยอะแยะค่ะ ที่จะพากเราออกจากการทำกุศลบางอย่างอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นทุกที่มันมีโจทย์ค่ะ เป็นแบบว่าเราเลือกอะไรเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะเพราะสุดท้ายก็คืออยู่ในใจนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ใจ องค์ประกอบเหตุการณ์หรือว่าองค์ประกอบร่างกายองค์ประกอบบุคคลอื่นก็คือเป็น เป็นอ่าเป็นเครื่องมืออ่าเครื่องมือที่ทำให้เราได้มาพิจารณาในใจเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวตรวจสอบตรวจสอบสร้างกลิ่นศีลสมัครเดือนไหนคะสมัครรุ่นไหนคะ
อืม
จำจำได้ไหมว่าเราสมัครรุ่นไหน
ไม่ทราบ จำไม่ได้ จำไม่ได้ มีหรือเปล่าก็ไม่รู้จำไม่ได้
เดี๋ยวนะลองเปิดดู พวกเรา พี่น้องที่จะมาที่จะขอสอบเนี่ยพี่น้องสามารถตรวจสอบได้เองด้วยนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างจะได้ จะได้รู้ช่องทางพี่น้องสามารถที่จะเข้ามาในเว็บไซต์ morkeaw dot net แล้วก็กดที่ช่องตารางค่ายนะคะ แล้วก็ เลือกรายชื่อผู้สมัครอบรมค่ะ แล้วก็เราก็มาพิมพ์ชื่อของเราในช่องที่บอกว่ากรุณาตรวจสอบรายชื่อในช่องค้นหานะคะ จรรยานี่ยอผู้หญิงใช่ไหมจ๊ะยาน่ะ
อ่าใช่ค่ะ
จรรยา
รุ่นสาม
จรรยาชุมจีดนะคะสมัครรุ่นแรกครั้งแรกนี้รุ่นที่สองนะคะ อ่าก็สามารถที่จะ สอบจบได้ถ้าเรานับรวมกันที่เราเข้ามาเรียนรู้ ในช่วงของการส่งการบ้านครบสิบสองครั้ง แล้วก็ครั้งละครั้งละสองวันที่เราได้เข้ามาฟังนะคะแต่พี่น้องที่ภูผาก็จะมีเสียงตามสายใช่ไหมคะ ยังยังไงก็คือได้ฟังนะคะก็คือได้ฟังแล้วก็ได้ร่วมส่งการบ้านด้วยนะคะนี่เป็นเป็นกติกาของของการขอสอบจบหกเดือนค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวน้องกุ้งจะบันทึกว่าเป็นขอสอบจบไปด้วยนะคะ ค่ะยินดีด้วยค่ะอนุโมทนาค่ะ
ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ อ่ามาที่น้องเข้มละเข้มแสงศีลค่ะ